สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานผ่านตามาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะนั่นก็คือนักแสดงหนุ่มหน้าฝรั่งปีเตอร์ ธูนสตระค่ะซึ่งเข้ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี 2543 แล้วนะคะล่าสุดนับว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ปีเตอร์เนี่ยออกมาเปิดตัวคนรักออกสื่อผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์นะคะเธอชื่อว่าคุณจอยค่ะมีการปลูกต้นรักเนี่ยโอ้โหมานานกว่า12ปีแล้วนะคะแต่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ค่ะแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณผู้ชมคะปีเตอร์แล้วก็คุณจอยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักใน TikTok เอามากๆเลยนะคะหลังจากที่มีคลิปที่โรงพยาบาลค่ะจุดเริ่มต้นของการเจอกันเนี่ยเธอบอกว่าครั้งแรกเลยที่ห้างดังแห่งหนึ่งก็เลยเริ่มคุยกันเพราะว่ามองว่าผู้หญิงคนนี้น่ารัก มองว่าน่ารักตอนนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงก็ถึงขั้นแบบวิ่งหนีเลยนะคะเพราะว่าเห็นว่าคุณปีเตอร์เนี่ยเป็นชาวต่างชาติสื่อสารภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ปีเตอร์ก็ยอมรับว่าตั้งแต่เริ่มเจอเลยปิ๊งกันเลยตั้งแต่แรกเลยมองว่าฝ่ายหญิงเป็นคนตัวเล็กน่ารักแล้วก็ค่อนข้างจะนิสัยดีแถมเรียบร้อยไม่ก้าวร้าวด้วยด้านคุณจอยค่ะก็บอกว่าตอนที่ฝ่ายชายมาจีบรู้สึกว่าเขาคือไม่รู้นะว่าเขาคือดาราคือไม่รู้เลยรู้แค่ว่าอ๋อคนนี้คือนักท่องเที่ยวทั่วไปธรรมดาธรรมดาแล้วมองว่าอีกฝ่ายก็หล่อนะตอนนั้นไม่ได้ชอบฝรั่งด้วยพอคุยกันไปสักพักหนึ่งก็ชวนออกเดทค่ะนัดกินข้าวดูหนังกันตามปกติตลอดระยะเวลาที่ศึกษาดูใจกันนะคะหลายๆอย่างเนี่ยที่ฝ่ายชายเขาทำให้หรือว่าแสดงออกด้วยความหวังดีความจริงใจเนี่ยจนทำให้เธอรู้สึกว่ามั่นใจละมั่นใจมากๆเลยว่าต้องเป็นผู้ชายคนนี้แม้ช่วงอายุจะห่างกันมากกว่า11ปีก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมีการแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คบกันมานานมากนอกจากนี้ค่ะคุณจอยยังบอกว่าชาวเน็ตใน TikTok เนี่ยตอนแรกเขาไม่เชื่อนะคะบอกว่าคู่นี้ไม่เหมาะสมกันเลยไม่สวยตอนแรกบอกว่าเธอเนี่ยจ้างปีเตอร์มาพูดได้เท่าไหร่ตอนไลฟ์สดเนี่ยรวมไปถึงนะคะมีบางคนบอกว่าอันเนี้ยเป็นการตัดต่อภาพเป็นวิดีโอเป็นไลฟ์สดบอกว่าปีเตอร์เนี่ยเป็น AI บ้างก็มีสารพัดค่ะบอกว่าให้คุณจอยเนี่ยไปทำหน้ามาใหม่ซะเธอสวยนะแต่ไปทำจมูกสิไปตัดกรามสิเล้ากรามสิทำให้หมดเลยซึ่งคุณจอยค่ะก็ไม่เคยอยากตอบโต้แม้แต่ครั้งเดียวนะคะแต่ก็มีแฟนคลับบางคนเนี่ยน่ารักมากๆผู้ชมค่ะที่เป็น FC ของทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาตอบกลับแทนทุกอย่างเลยค่ะทางด้านปีเตอร์เองเนี่ยก็บอกว่าชอบที่คุณจอยเป็นแบบนี้พร้อมกับมีการเข้ามาปลอบใจด้วยนะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกบางคนเนี่ยเป็นแค่เกรียนคีย์บอร์ดแค่นั้นแหละไม่ต้องไปสนใจนะคะก็เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านเรื่องราวมาได้ค่ะไม่ใช่ระยะเวลาน้อยๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆค่ะ